เริ่มเขี่ยได้ละ นิ่มๆว้ายน้ำมันกระเด็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะแม่พลอยก็พาเข้าครัววันนี้มีหมูเหลือนะคะเป็นหมูสันคอนะคะไปซื้อมาจากแมคโครคือบอกเลยว่าเนื้ออร่อยมากนิ่มมากแล้วก็มีมันแทรกนะที่บ้านชอบกินแบบนี้นะจ๊ะวันนี้จะทำเป็นหมู ทอดน้ำมันหอยนะคะ มาดูกันเลยว่าง่ายมากๆนะคะมีหมู มีน้ำมันหอยน้ำตาลทรายแล้วก็แม่พลอยจะใส่เป็นน้ำมันงาด้วยนะอันในห้างของ Max Value จำชื่อไม่ได้ <laughs> นะคะน่าจะ Max Value แหละนะคะเป็นน้ำมันงา หอมมากนะคะชอบมาใส่น้ำจิ้มที่กินชาบู นี้นะจ๊ะก็เดี๋ยวไปดูเลยว่ามันง่ายมากๆเข้าครัวแค่ไม่กี่นาทีได้กินของอร่อยและจะบอกว่าทำขายก็ได้นะทำเป็นข้าวกล่องขายก็ได้นะคะ ช่วงนี้นะอยู่งาน work for home ตกงานหาอาชีพเสริมนะคะทำข้าวกล่องขายในราคาไม่แพงเนี่ยเป็นที่ยอมรับตอบรับมากอาจจะขายในหมู่บ้านแล้วแวกใกล้เคียงอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยไปค่ะไปลองทำกันก็หั่นหมูเป็นชิ้นตามที่เราชอบเลยนะแต่พลอยจะไม่หั่นแม่พลอยจะไม่หั่นหนาเกินไปนะคะ จะเอาบางๆพอมันจะได้เข้าเนื้ออร่อย นี่ประมาณนี้นะคะ ไม่หนามากนะคะ ไปเลยค่ะไปหั่นเลย วิธีการหมักง่ายมากๆเลยจ้า ใส่น้ำมันหอยลงไป เอาให้มันแบบฉ่ำๆหน่อยนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ใครชอบหวานก็แล้วแต่ แต่ที่บ้านไม่ทานหวานก็จะประมาณ1ช้อนชา ประมาณนี้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอม ด้วยน้ำมันงาจ้ะ หอมมากแค่เปิดขวดมาก็ หอมแล้วนะคะนี่น้ำมันงา ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าพลอยใส่ประมาณ2ช้อนเพราะพลอยชอบกิน แค่นี้เองนะคะก็ขยำเลยจ้ะ ทิ้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ให้แบบ มันเข้าเนื้อ เย็น หมูเย็น หมักให้เข้ากัน แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวเราก็รอทิ้งเอาไว้ สักพักหนึ่งแล้วเราไปทอดกันนะคะ เทน้ำมันลงไปนะจ๊ะ ประมาณนี้ รอน้ำมันร้อนนิดนึง ถ้าน้ำมันร้อนนะคะ ก็เอาหมูลงไปผัดแค่นั้นเองนะคะ อย่าให้มันแข็งมันกรอบมากนะ เอาตามความชอบแล้วกันเนาะ แต่พลอยจะไม่เอาแบบกรอบมากนะคะ จะเอานิ่มๆ ว้าย น้ำมันกระเด็น ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ทิ้งไว้อย่าเพิ่งไปคนนะ เอาไว้ก่อนเขี่ยให้มันกระจายตัวนิดนึง ทิ้งเอาไว้แล้วเดี๋ยวค่อยมาคนประมาณให้มันดูเกรียมๆให้มันดูแบบ สุกๆนิดนึงอ่ะ ไฟกลางนะจ๊ะ เริ่มเขี่ยได้ละ